นี้ก็มาพบกับความรู้โรคสะโพกตึงนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า tight hip นะคะ ว่าโรคสะโพกตึงเนี่ยมันจะเกิดจากมัดกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลักๆเลยสะโพกตึงเนี่ยมันก็จะมีเริ่มต้นนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการงอสะโพกนะคะ เขาเรียกว่า the hip flexor group นะคะ เวลาที่กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่งอสะโพกเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันจะมีปัญหาทั้งหมดเลย เวลาที่เราแก้เราก็แก้ทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะมีปัญหาตรงเส้นประสาทแล้วก็ที่มันออกมาจากข้อข้อกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือ แอล ห้า กับ เอส หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ นี่กระดูก S นะคะ sacrum แล้วก็กระดูก lumbar นะคะ lumbar ข้อที่ห้านะคะ ตัวนี้มันจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็มันก็จะมีมัดกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมีเริ่มต้นจากอ่า iliopsoas นะคะ อันนี้ iliopsoas แล้วก็ tensor fasciae latae นะคะ ก็คืออ่ากล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นค่ะด้านข้างนี่นะคะ แล้วก็ pectineus อันนี้จะเป็นมัดด้านในนะคะ ขาด้านใน แล้วก็ sartorius นะคะ ก็จะเป็นด้านในเหมือนกัน แล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อ abductor นะคะ อยู่ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปขยายเนาะ เราพูดรวมๆก่อน แล้วก็จะเป็น gracilis gracilis นะคะ นี่ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ rectus femoris อันนี้จะเป็นต้นขานะคะ ที่เกี่ยวข้องก็คือจะเป็นอันนี้ rectus femoris ตัวนี้นะคะ rectus femoris มันก็จะเกาะตรงกระดูกสะโพกนะคะ แล้วก็มาเกาะใต้หัวเข่าด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อ gluteus นะคะ หรือตรงบริเวณก้น เดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปเลยเนาะ ตัวที่มันขยาย อ่า ขยายตัวกลุ่มกล้ามเนื้อ gluteus นะคะ เวลาสะโพกตึงเนี่ย เราต้องมาทำการยืดทุกมัดนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นการลงน้ำหนักนะคะ ลงน้ำหนักนิ่มๆ นิ่มๆ ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่อยู่บนสุดนะคะ ก็จะเป็น gluteus maximus นะคะ ที่เป็นกล้ามเนื้อก้นที่อยู่ผิวนอกสุดนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักลงไปอีกนิดนึง ก็จะเป็น gluteus medius นะคะะซึ่งมันจะอยู่ด้านในนะเนี่ยตัดเอาเอา gluteus เอา gluteus maximus ออกนะคะ เนี่ยตัดออกเลย ก็จะมาเจอ gluteus medius นะคะ อยู่ตรงหัวสะโพกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเจออีกมัดหนึ่งก็คืออยู่ด้านในก็จะเป็น gluteus minimus นะคะ มีสามชั้นนะคะ อ่ากล้ามเนื้อ gluteus แล้วก็ใช้วิธีการลงน้ำหนักเอา ถ้าผิวๆก็จะเป็น gluteus maximus นะคะ ค่อยๆคลึง ค่อยๆ ยืดมัดกล้ามเนื้อตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นนิดนึงก็จะเป็น gluteus medius นะคะ เราดูแนวแนวเส้นนะคะ แนวเส้นของมัดกล้ามเนื้อเวลายืดนะคะ ถ้าเป็น gluteus medius น้ำหนักเบาให้เรายืดลงนี่นะคะ ถ้าเป็น gluteus medius นะคะ ให้เราลงน้ำหนักเพิ่มอีกนิดนึงแล้วเราก็รีด รีดไปทางลายมัดกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ gluteus minimus ก็จะต้องลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็รีดนะคะ ให้มันลึกลงมา แล้วก็รีดไปทางหัวกระดูก ต้นขานะคะ นี่นะ มาขยายมัดต่อไป มัดต่อไปอันนี้จะเป็นท่าการยืดเนี่ยต้นขาด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อของ abductor นะคะ เราก็จะมาดูนี่ pectineus มันอยู่ด้านในเลย pectineus นี่นะคะ ด้านในเลยเกาะกับกระดูกสะโพกแล้วก็มาเกาะกับกระดูกต้นขาด้านในนี่นะคะ ถ้าเราจะทำการยืดเราก็ต้องยืดให้หมดเลย เริ่มต้นจาก pectineus abductor brevis abductor longus abductor magnus เนี่ยเรียงตัวมาเลยนะคะหนึ่งมัดสองมัดสามมัดนะคะ แล้วก็มาเป็น gracilis นะคะ ก็คือเรียงเรียงตัวลงมาเรียงเรียงตั้งแต่ขาด้านในชิดกระดูก ก้นย้อยนะคะ เรียงลงมาจนถึงหัวเข่าด้านในเลยนะคะ ในการที่เราจะยืดมัดกล้ามเนื้อสำหรับอาการสะโพกตึงนะคะ วันนี้เราก็ให้มาดูโครงสร้างนะคะว่ามัดกล้ามเนื้อ ถ้าเราจะทำการรักษา เราก็ต้องใช้ความละเอียดค่ะ แล้วก็น้ำหนักที่ลงแต่ละมัดนะคะ วันนี้ก็เอาความรู้ สำหรับโรคสะโพกตึงมาให้ฟังกันเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมร่วมกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ